ทุกคนเราเอาวิวมาฝากนะคะ เนี่ย รีสอร์ทนะคะสวนผึ้งค่ะ ดูนะคะวิว เขามีที่พักหลากหลายสไตล์นะคะ เป็นห้องเป็นบ้าน แต่อันนี้คือวิวสระว่ายน้ำจะอยู่แยกออกมานะคะ ถ้าสายออกกำลังกายก็เดินมาได้ค่ะ จากที่บ้านที่เราพักนะคะ แต่ถ้าไม่อยากเดินก็ขับรถมานั่นนะคะ จุดถ่ายรูปชมวิวภูเขา วิวพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะคะหมอกตอนเช้าเรามาแล้วนะรอบหนึ่งเนี่ยสระว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำชิลๆนะคะ กับวิว Mountain View นะคะ สายธรรมชาติค่ะ ถ่ายรูปค่ะเหมาะเลยนะคะ จะมาฮันนีมูนหรือมาเที่ยวเป็นเด็กแก๊ง เพื่อนฝูงก็โอเคเลยค่ะ อันเนี้ยเต็มสิบนะคะ เราก็ให้สิบนะคะ อาหารก็สไตล์แบบ healthy นะคะ สุขภาพนะคะ เจ้าของมีน้ำพริกกะปิ มีเป็นผักผัดผักนะคะ มีชา แล้วของใช้ในห้องน้ำนะคะ แชมพูครีมอาบน้ำเนี่ยเขาก็ทำเองนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ ตรงเนี้ยเนี่ยดูวิวนะคะ ผู้คนก็มาถ่ายภาพกันค่ะเนี่ยอาบว่ายน้ำนะคะ ชิลๆนะคะ เกาะตรงขอบสระนะคะ เนี่ยเห็นวิวภูเขาสวยงามนะคะท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย